ครับ สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ประตูสยามนะครับนะว่าผาบ้องนะครับ มายืนอยู่บริเวณนี้ที่จุดกลางเต็นท์นะครับเนาะประเดี๋ยวเริ่มแล้วครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปพอบางท่านบางคนก็ไขหู้เหมือนกันว่าประเดี๋ยวนี้ดอกพญาเสือโคร่งหรือว่าซากุระนี่มันบานแล้วกะเนาะผมจะให้พอบรรยากาศทั่วๆไปกันนะประเดี๋ยวนี้มีเริ่มมีดอกบัวตองขึ้นแล้วนะนี่นะพอแล้วครับเหลืองนะครับนะพอปุ๊บนะนี่ครับดอกบัวตองนะครับพอบรรยากาศทั่วๆไปนะโอ้นะครับนี่นี่แหละครับ พอบนดอยนะครับเด้อน่ะเริ่มมีแล้วครับนะเริ่มกระจายกระจายละคาดว่าเนี่ยพอตั้งลุ่มนะครับนะพอนะหมอกคนกุ้มคนเกี้ยปะนะนั่นนะตั้งลุ่มนะครับนะถนนเลาะดอยไปทางภูจีฟ้าปุ่นนะครับนะเส้นปุ่นนะนะครับหันอยู่ไกลๆนะครับนะพักกลางมุ่งของโครงการหลวงนะครับดอยผาตั้งนะครับเนอนี่นะครับเป็นก็มีจุดชมวิวบางท่านบางคนก็บอกว่าป่าต้นพญาเสือโคร่งอยู่ดังใดนะครับเนอะนี่นะครับน่าจะปลายเดือนนี้เริ่มจะออกดอกแล้วนะครับพอแล้วนี่นะใบหล่นหมดแล้วครับนี่นะใบหล่นหมดแล้วนี่นะนี่ดอกพญาเสือโคร่งเนี่ยนะครับเนอะหรือว่าซากุระนะครับมันเริ่มจีแล้วนะครับจะลักจะแลกเนี่ยเนี่ยนะเนี่ยบางคนว่ามันตายไปจะตายนะครับนี่นะนี่นะเนี่ยดอกพญาเสือโคร่งนะครับนะครับใบหล่นใบร่วงหมดแล้วนะครับเนอะถ้าร่วงแล้วมันก็จะนะครับแม่นหมดนะครับแนวนี้ตลอดเลยนะครับเนี่ยนะดอกพญาเสือโคร่งนะครับเนอะนะครับปีนี้คาดว่าจะงามขนาดนักเนอะพอหันมันใบหล่นหมดเลยเนาะครับเนาะพอเราสังเกตดูอันนี้ร้านที่เปิดจัดกิจกรรมหรือว่าคือมากางเต็นท์นอนอ่ะที่กี้ผมไปพอหันฮะก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นอนนี่อยู่สองสามท่านนะครับเด้อเพิ่นมาพอนะครับเดี๋ยวนี้ดอกบัวตองแล้วครับเริ่มนะบานแล้วครับบางทีก็รวยนี่บานละนี่นะนี่อ่าถ้าเราหันแล้วของแต้นะครับนี่ดอกพญาเสือโคร่งนะครับนี่นะบริเวณนี้ตรงนี้นะครับเนี่ยอันนี้มันดอกอยู่นะครับนะข้าไผ่บอกเกยมาแอลแล้วมาแอลพอแล้วนะครับเนอะที่ผาบองเลยประตูสยามนะครับนี่แหละครับดอกบัวตองงามขนาดนักนะเริ่มละเหลืองสะพรั่งหมดละอันนี้ก็ติสลาสลามันไปตายนะครับนี่ดอกต้นพญาเสือโคร่งนะครับหรือว่าซากุระนะครับยังบ่บานเตือนะครับนะต้นคริสต์มาสก็ออกนะครับนะสีแดงสลับเหลืองนี่นะนะครับนี่แหละพอแล้วเตรียมตัวได้เลยครับมาอยู่ตรงบนนี้อากาศเย็นดีนะครับเนอะนะอากาศเย็นดีขนาดนะครับนะถ้ามาเนี่ยเด้อพอแล้วนี่แนว แนวของนี่แหละครับดอก ดอกซากุระปีนี้จะงามขนาดนักเด้อเตรียมนะครับเตรียมกองถ่ายรูปไว้ดีๆนะครับเด้อพอแล้วครับบนนี้นะครับแม่นหมดเลยนะครับนี่ดอกซากุระ ต้นพญาเสือโคร่งนะครับ ใบหลวงมรณา นะครับบักกี้ น่าจะปลาย ปลายเดือนพฤศจิกานี่เริ่มจะมี นะครับ หันดอกและบางส่วนละนะครับเนาะ นะครับใบหลวงหมดละเนี่ยพอแล้ว นี่แม่นมันนะครับเนอะ นะครับ นี่ก็ สถานที่จัดงานขององค์การบริหารส่วนตำบล ปอ นะครับ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปพอตำบลนะครับเนอะเดี๋ยวจะพาไปแห่งกำหนึ่งก็คือตีประตูสยามตัวผาบองนะครับเนาะ ว่ามันนี่ตี อยู่ที่กินจะได้นะครับเนอะ พอทางบนนี่ครับนะบรรยากาศเหมาะขนาดครับนะ เย็นสบายนะครับเนอะอากาศ นี่ครับที่ผมก็บอกว่าที่นี่ดอยผาตั้งนะครับ อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับนะ มันมีผาตั้งหลายผาตั้งนะครับนะ มันก็ไผจะคล้ายไทยหูบไทยห่างกับหุ่นนี่ก็มีฮื้อนะครับเนอะ พอละนะครับนี่ชนเผ่าต่างๆนะครับที่อยู่ในอำเภอเวียงแก่นนะครับนะ นี่แหละครับ พอตังเพแล้วนี่ ดอกนี่ครับ นี่ดอกบัวตอง นะครับเนอะ กำลังงามครับนะมาแอลตอนนี้ยังได้อยู่นะครับเนอะถ้าไผ่ชอบบรรยากาศเย็นๆนะครับนะเจอนะครับนะที่ ดอยผาตั้งนะครับนะ ก็คือประตู ผาบองเนี่ยประตูสยามนะครับนะมาบริเวณนี้นะครับจะมีที่ท้ายหูท้ายห้างฮือ นะครับเนอะลองพอเนาะงามขนาดนะครับเนอะนี่ <laughs> นี่ครับมีทุก ชนเผ่า นะครับ เอาละนี่ นี่แหละครับ หันดอกซากุระเริ่มแล้วครับนะเริ่มออกแล้วครับเนี่ยไฟบักเคยหันนะ หรือว่าดอกพญาเสือโคร่งเริ่มบานแล้วนะนี่นะ เริ่มออกแล้วนะครับ นี่นะครับเริ่มแมนแล้วครับเนี่ยบางอันกับเริ่มแมนนะนี่นี่ นี่ครับนี่ละเริ่มแมนแล้วครับนี่นะนี่ ดอกพญาเสือโคร่ง หรือว่าซากุระปีนี้ถ้าจะงามเนอะเอามาอีกก่อนนะครับถ้าไผ่มาแอลมานี่ตีดอยผาตั้งมาแวะนะครับเนอะ มาพอดอก ถ่ายหูถ่ายห่างเตรียมไว้เลยนะครับปีนี้ถ้ายังงามแต่ๆนะครับเริ่ม จีจุฟูจุพุบลาเนอร์พอแล้วเริ่มเริ่มตุ่มละปีนี้นะเนาะพอแล้ว มอขนาดนะครับเนอะเริ่มตุ่มแล้วนะครับนะ นะครับเอามาอีกก่อนนะครับเนอะสวัสดีครับเดี๋ยวจะขึ้นไปพอประตู ผาบองไปทำกำนึงเนาะครับเอา ดอกเอาภาพบรรยากาศขึ้นมา คือพอนะครับเนอะเอา มาอีกก่อนละครับสวัสดีครับ